นี่ วันนี้เฮาจะมาแก๋งแคไก่นะครับ วันนั้นหันอ้ายนาทีป๋ายเปิ้นคั่วแค โอ้ย ไปหันตอนเตี้ยงคืน ตะ ขยาก วันนี้แก๋งแคไก่กำครับ เครื่องแก๋งก็มีพริกแห้ง หอมขาว หอมแดง กะปิ แล้วก็เกลือนะครับ แล้วก็ตำนะครับ ใผจะตำเล็กตำแหลวก็ได้ บ่เล็กบ่แหลวก็ได้ ก็แล้วแต่ เมื่อตำแล้วก็เฮาก็มาคั่วลงน้ำมัน เอาไก่เฮาเข้าผัดลงไปครับ เอามันตึงๆ ก็แล้วก็เติมน้ำ ก็แล้วก็ปรุงรสครับ ผงชูรส ผงปรุงรส แล้วก็ซอสปรุงรส แล้วก็ต้มหื้อไก่เปื่อยๆ กันแล้วก็ผักแก๋งแคเฮาลงไป ผักแก๋งแคคืออะไร ก็ผักนานาชนิดตี้เปิ้นเปาะกั๋น ตี้เปิ้นขายกาดนะครับ แก๋งผักแก๋งไม้เปิ้นก็บ่ใจ้แก๋งเมิน เออ ผักสลดดีแล้วก็ใส่ เฮาก็ใส่ผักป้อมใบหอมลงไปนะครับ ก็นี่ก็แล้วละ แก๋งแคเฮาก็เยียะบ่ใจ้ยากนะครับ ก็นี่ก็ตักเสิร์ฟเลยครับ ใผเห็นคลิปนี้ดีมีประโยชน์ กดถูกใจ๋ เม้นแชร์ กดติดตามกั๋นไว้นะครับ นี่ครับ แก๋งแคไก่เฮาก็เรียบร้อยละ แก๋งแคไก่ลำๆ ใผว่างก็เยียะผ่อเน่อครับ อัญเชิญข้าวนึ่งมา จ้วยหื้อเปิ้น คนมักจิ๊นก็ผักก็บ่ปอเต้าใดนะครับ ว่างๆ ก็ลองเยียะผ่อเน่อครับ แก๋งแคไก่เหมาะขนาดครับ คือ